สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้ก็มีรถสวยๆมาแนะนำให้กับลูกค้านะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะคันนี้ก็จะเป็น โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ 2.4 ตัว G ตัว Smart Cab นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นโฉมปี 2015 เลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เทานะคะ คือเป็นสีที่ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายใช้ไปกี่ปีก็รู้สึกไม่เก่านะคะ เพราะว่าสีนี้คือเป็นสีที่ดูแลง่ายสุดแล้วนะคะ ใครที่หารถ ดูแลง่ายๆเนี่ยแนะนำสีนี้เลย แล้วก็คันนี้นะคะรถมือเดียวออกห้างอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเพราะว่าสภาพคือใหม่กิฟเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้ตัวท็อปสุดไปด้วยนะคะ นี่ คือสวยจริงนะคะ ราคาก็ถูกด้วยนะคะ เพียง 455,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้ในราคานี้เลย จัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์ได้อีกนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม นี่นะคะ รถเห็นมุมเห็นเหลี่ยมชัดเจนนะคะ คือสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอน คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กอลอยแท้จากโรงงานด้วยนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สภาพด้านในรถนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมโรงงานเลยที่มาจากโรงงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะคลายความร้อนได้ดีนั่งสบายนั่งสบายกว่าเบาะหนังนะคะ ใครที่ชอบนะคะรถรุ่นนี้นะคะ มาดูรถได้เลย คันนี้นะคะ เบาะผ้านะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดทั้งสิ้นนะคะรถใช้งานน้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กว่าโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้รถวิ่งไม่เยอะนะคะ รถปี 15 วิ่ง 108,000 กว่าโลนะคะ ไม่เยอะใช้งานปกตินะคะ แอร์ปรับออโต้ สามารถฟังวิทยุ FM เครื่องเล่น CD ได้หมดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนได้หมดเลย เป็นแคปเปิดได้นะคะ น่าใช้งานนะคะ รถรุ่นนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ใช้ทนอยู่แล้วนะคะสำหรับ Toyota นะคะ ไม่จุกจิกดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย แม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่ๆนี่ สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้งานหนักๆนะคะ หรือว่าบรรทุกของเยอะ นะคะ ก็คือจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันต้องมีร่องรอยการใช้งานอันนี้คือแบบอันนี้ถ่ายเห็นกันชัดๆเลยนะคะ คือแทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ โลโก้รถทุกอย่างอยู่ครบ ตัว G นะคะ ไฮลักซ์รีโว่ตัว G สีสวยนะคะ สีบางเดิมนะคะแน่นอนนะคะได้ไปไม่ผิดหวังนะคะมาทดลองขับก่อนได้นะคะมาดูเล่มจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องรถคันนี้กันนะคะ นี่นะคะเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เปิดมาคือใหม่ ใหม่มากนะคะ รอย มาร์กสีโรงงานต่างๆอยู่ครบนะคะอันนี้ก็คานหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะการันตีเลย หัวน็อตนะคะคือเดิมๆนะคะ รอยมาร์กสีต่างๆจากโรงงานนะคะจะอยู่ครบทุกจุด ก่อนที่ลูกค้ารับรถกลับบ้านนะคะเรามีบริการ เช็คของเหลวอะไรให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะคือลูกค้าเอารถออกไปเนี่ยคือพร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ นี่ รอยสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะคะแผ่นเพจรถอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว G Smart Cab นะคะปี 2015 ราคา 455,000 บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะคะมีดอกเบี้ยพิเศษให้สนใจยังไงนะคะติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 นะคะเบอร์นี้ add Line ได้เลย ปรึกษาการออกรถก่อนได้เลยนะคะติดขัดปัญหาตรงไหนทักมานะคะเดี๋ยว ช่วยหาทางออกนะคะเรามีธนาคารรองรับเกือบทุกสถาบันการเงินนะคะ สนใจยังไงทักมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ